เหตุเกิดแห่งอาสวะ เหตุเกิด หมายถึง ต้นเหตุ หรือมูลเหตุของการเกิด อาสวะ คือ กิเลสต่างๆ ที่หมักหมมอยู่ภายในจิตตสันดาน เหตุเกิดแห่งอาสวะ หมายถึง ต้นเหตุที่ทำให้เกิด มีกิเลสต่างๆ หมักหมม นอนเนื่องอยู่ในจิตตสันดานของสัตว์โลกทั้งหลาย ในโลกิยะ 31 ภพภูมิ จากพระไตรปิฎก พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสสอนพระอภิธรรม แก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ก็เหตุแห่งการเกิดอาสวะเป็นไฉน พระพุทธองค์ทรงตั้งคำถาม เพื่อจะได้อธิบาย สั่งสอนภิกษุทั้งหลายให้เข้าใจว่า อะไรเป็นเหตุทำให้เกิดกิเลสต่างๆ หมักหมมอยู่ภายในจิตตสันดานของสัตว์โลกทั้งหลาย ในโลกิยะ 31 ภพภูมิ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เหตุแห่งการเกิดอาสวะ คือ อวิชชา ความเห็นผิด พระพุทธองค์ตรัสว่า อวิชชา ความไม่รู้สภาวธรรมตามความเป็นจริง ของรูปนามขันธ์ห้า เป็นต้นเหตุทำให้เกิดกิเลสต่างๆ หมักหมมอยู่ในจิตตสันดานของสัตว์โลกทั้งหลาย ในโลกิยะ 31 ภพภูมิ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ก็ความต่างแห่งอาสวะเป็นไฉน พระพุทธองค์ทรงตั้งคำถาม เพื่อจะได้อธิบายสั่งสอนภิกษุทั้งหลายให้เข้าใจ ดังนี้ คือ กิเลสต่างๆ ที่หมักหมมอยู่ในจิตตสันดาน มีการส่งผลที่แตกต่างกันอย่างไร ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งอาสวะ คือ พระพุทธองค์ตรัสว่า กิเลสต่างๆ ที่หมักหมมอยู่ในจิตตสันดานของสัตว์โลกทั้งหลาย ในโลกิยะ 31 ภพภูมิ มีการส่งผลที่แตกต่างกันดังนี้ คือ อาสวะ ที่เป็นเหตุให้ไปสู่นรกก็มี กิเลสที่เป็นเหตุให้ต้องไปเกิดเป็นพวกสัตว์นรกก็มี อาสวะที่เป็นเหตุให้ไปสู่กำเนิดสัตว์ดิรัจฉานก็มี กิเลสที่เป็นเหตุให้ต้องไปเกิดเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานประเภทต่างๆก็มี อาสวะที่เป็นเหตุให้ไปสู่เปรตวิสัยก็มี กิเลสที่เป็นเหตุให้ต้องไปเกิดเป็นพวกสัตว์ผีเปรต สัตว์อสุรกายก็มี อาสวะที่เป็นเหตุให้ไปสู่มนุษย์โลกก็มี กิเลสที่เป็นเหตุให้ไปเกิดเป็นพวกสัตว์มนุษย์ก็มี อาสวะที่เป็นเหตุให้ไปสู่เทวโลกก็มี กิเลสที่เป็นเหตุให้ไปเกิดเป็นพวกสัตว์เทวดา สัตว์พรหมก็มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ความต่างแห่งอาสวะ พระพุทธองค์ตรัสว่า นี้คือการส่งผลให้ไปชดใช้วิบากกรรม ไปตามภพน้อย ภพใหญ่ ในโลกิยะ 31 ภพภูมิที่แตกต่างกัน ของกิเลสต่างๆ ที่หมักหมมนอนเนื่องอยู่ในจิตตสันดาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็วิบากแห่งอาสวะเป็นไฉน พระพุทธองค์ทรงตั้งคำถาม เพื่ออธิบายสอนภิกษุทั้งหลายให้เข้าใจว่า เพราะอะไรเล่า จึงทำให้กิเลสต่างๆ สามารถส่งผลให้ไปเกิดตามภพน้อยภพใหญ่ ในโลกิยะ 31 ภพภูมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิบากแห่งอาสวะ คือ การที่บุคคล มีอวิชชา ความเห็นผิด ย่อมยังอัตภาพที่เกิดจากอวิชชานั้นๆ ให้เกิดขึ้น เป็นส่วนของบุญ หรือเป็นส่วนมิใช่บุญนี้ เรียกว่า วิบากแห่งอาสวะ พระพุทธองค์ตรัสว่า ต้นเหตุที่ทำให้กิเลสต่างๆ สามารถส่งผล ให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ในโลกิยะ 31 ภพภูมิ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย ทำให้เกิดสังขารสาม หมายถึง เพราะอวิชชาที่ไม่รู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริง เป็นเหตุ ให้กิเลสต่างๆ ที่หมักหมมอยู่ในจิตสันดาน ปรุงแต่ง ให้ไปทำโลกิยกรรม ในกลุ่มใหญ่ๆ 3 กลุ่ม คือ 1. ปุญญาภิสังขาร กลุ่มของการปรุงแต่ง ให้ทำบุญ ทำทาน ในรูปแบบต่างๆบ้าง เป็นเหตุให้ไปเกิดในกามสุคติภูมิ7 คือ สัตว์มนุษย์มี1ภพภูมิ สัตว์เทวดามี6ภพภูมิ 2. อปุญญาภิสังขาร กลุ่มของการปรุงแต่ง ให้ทำบาป ทำชั่ว ในรูปแบบต่างๆบ้าง เป็นเหตุให้ไปเกิดในกามทุคติอบายภูมิ4 คือ สัตว์นรกมี1ภพภูมิ สัตว์อสุรกายมี1ภพภูมิ สัตว์ผีเปรตมี1ภพภูมิ สัตว์เดรัจฉาน ประเภทต่างๆ มี1ภพภูมิ 3. อเนญชาภิสังขาร กลุ่มของการปรุงแต่ง ให้ทำสมถสมาธิ ระดับรูปฌาน อรูปฌาน เป็นเหตุให้ไปเกิด เป็นพวกสัตว์รูปภพในรูปภูมิมี16ภพภูมิ ไปเกิดเป็นพวกสัตว์อรูปภพในอรูปภูมิมี4ภพภูมิ กลุ่มของการทำบุญทำทานในรูปแบบต่างๆ กลุ่มของการทำบาปทำชั่วในรูปแบบต่างๆ กลุ่มของการทำสมถสมาธิในรูปแบบต่างๆ 3 กลุ่มใหญ่ๆ ที่เรียกว่า อภิสังขารสามนี้แหละ เป็นเหตุ ให้รูปนามขันธ์ห้า ต้องเคลื่อนสู่ภพน้อยภพใหญ่ ไปชดใช้วิบากกรรม ในคราบของสัตว์ ประเภทต่างๆ ในโลกิยะ 31 ภพภูมิ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับแห่งอาสวะเป็นไฉน พระพุทธองค์ทรงตั้งคำถามเพื่ออธิบายสอนภิกษุทั้งหลายว่า ต้องทำอย่างไร กิเลสต่างๆที่หมักหมมอยู่ในจิตสันดานจึงจะดับไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งอาสวะย่อมเกิดเพราะความดับแห่งอวิชชา พระพุทธองค์ตรัสว่ากิเลสต่างๆที่หมักหมมอยู่ในจิตสันดานจะดับไปได้ ต้องดับที่อวิชชา คือต้องดับที่ต้นเหตุของการเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8ประการ นี้แหลเป็นปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งอวิชชา พระพุทธองค์ตรัสว่า มีแต่การเจริญอริยมรรคมีองค์8เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าไปรู้เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงได้ เพราะอริยมรรคมีองค์8เป็นมัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติทางสายกลาง เป็นข้อปฏิบัติเพียงหนึ่งเดียวที่จะสามารถดับอวิชชาได้ สัตว์โลกทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิดในโลกิยะ 31 ภพภูมิ เรียกว่า ปุถุชน ผู้มีกิเลสหนาปัญญาทราม พระอริยะสี่ประเภท เป็นผู้ที่พ้นจากปุถุชน พ้นจากสัตว์โลก ผู้มีกิเลสหนาปัญญาทราม ได้แก่ 1. พระโสดาบัน 2. พระสกทาคามี 3. พระอนาคามี 4. พระอรหันต์ ด้วยความปรารถนาดีจากใจจริง ประทีป โสภณกิจ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2566